ถ้าหากเราสามารถเตือนตัวเองได้ว่า เราจะไม่คิด ไม่ทำ ไม่พูด หรือไม่รู้สึกอย่างไร และเรารับรู้ถึงสภาวะจิตใจ และร่างกายที่ไม่ได้ตั้งใจเหล่านั้นได้ เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านั้นได้ในแต่ละวัน ทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ นั่นคือชัยชนะ นั่น จะนำเราไปสู่การเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น ลองถามตัวเองว่า เมื่อลืมตาขึ้น ฉันอยากเป็นคนแบบไหน ฉันอยากใช้ชีวิตในวันนี้ยังไง ฉันอยากให้ความคิดใดๆเกิดขึ้นและเชื่อมโยงกันในสมองของฉัน หากในทุกๆวัน เราใช้เวลาหลับตาลง และซักซ้อมว่า เราจะเป็นอย่างไรในชีวิตของเรา ขณะที่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง สมองของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง นั่นเป็นเพราะ สมองไม่ทราบถึงความแตกต่าง ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกของเรา และสิ่งที่เรากำลังจินตนาการ จิตใจกำลังประสบกับสิ่งนั้นอย่างแท้จริง และประสบการณ์นั้นก็จะเสริมสร้างวงจรการทำงานในสมอง หากเราทำสิ่งนี้บ่อยๆเข้า สิ่งที่เคยเป็นเพียงรูปแบบการทำงาน ก็จะกลายมาเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งในตัวเรา และใครจะรู้ คุณอาจจะเริ่มทำสิ่งนั้น โดยอัตโนมัติก็ได้ โดย ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา